ศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายนะครับซึ่งวันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาให้กับอุบาสิกาแก้วผู้มีบุญทั่วโลกนะครับได้รับฟังแล้วก็รับทราบไปพร้อมๆกันเนื่องจากตลอดระยะเวลาของการอบรมอุบาสิกาแก้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาหลายๆท่านก็เกิดความประทับใจนะครับแล้วก็ส่งเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของผลการปฏิบัติธรรมมายังโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะครับ เนื่องจากความประทับใจนั้นมีหลากหลายดังนั้นวันนี้นะครับคณะกรรมการของเราก็มีโครงการพิเศษให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับก็คือการประกวดเรียงความอุบาสิกาแก้วนออ่อนจากโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนออ่อนหนึ่งล้านคนนะครับสำหรับหัวข้อของการประกวดมีดังนี้ครับหัวข้อที่หนึ่งความประทับใจจากการบวชอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคนครั้งนี้ หัวข้อที่สองความสุขจากการปฏิบัติธรรม หัวข้อที่สามหลักธรรมที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหัวข้อที่สี่ความตั้งใจหลังเสร็จสิ้นการอบรมอุบาสิกาแก้ว และหัวข้อสุดท้ายนะครับแรงบันดาลใจในการเปิดบ้านกัลยาณมิตร แรงบันดาลใจในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเพราะว่าตลอดระยะเวลาของการอบรมหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกนะครับ มีความประทับใจหลากหลายกันไปดังนั้นในโอกาสนี้อยากให้ทุกท่านนะครับนอกจากเราจะบันทึกไว้ในใจของเราแล้วเนี่ย เราจดจารึกเป็นตัวอักษรเป็นสัญลักษณ์ยืนยันนะครับจดความประทับใจของเราลงไปในกระดาษนะครับเพื่อที่จะ เผยแพร่ให้กับบุคคลทั่วไปได้รับทราบนะครับหัวข้อการประกวดก็มีอยู่ห้าข้อนะครับใครมีความสนใจที่อยากจะเขียนในเรื่องของความประทับใจในวันบวชอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคนครั้งนี้นะครับมาแล้วมีความประทับใจอย่างไรบ้างหรือว่ามีความสุขจากการปฏิบัติธรรมมีผลการปฏิบัติธรรมอยากจะแบ่งปันนะครับหรือว่าหลักธรรมที่เราได้ฟัง มีหลักธรรมอะไรบ้างที่เรามีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งจบลงไปเลยนะครับหรือว่าความตั้งใจหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมครั้งนี้แล้วทุกท่านอยากจะไปทำอะไรนะครับหลังจากที่เราได้มาเรียนรู้ว่าการเกิดมานี้มี เป้าหมายของชีวิตนะครับหรือว่าแรงบันดาลใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อไปไม่ว่าจะเป็นการเปิดบ้านกัลยาณมิตรและการฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการประกวดนะครับก็เพื่อให้ทุกท่านนะครับที่เป็นอุบาสิกาแก้วเนี่ยได้ทบทวนสิ่งดีๆที่ได้รับจากการอบรมและเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการบวชอุบาสิกาแก้วว่ามีผลต่อสตรีและชาวพุทธมากเพียงใดนะครับและเพื่อเป็นการตอกย้ำ เชิดชูพระพุทธศาสนาให้สูงเด่นเป็นสง่าเหมือนกับเราได้ย้อนยุคพุทธกาลกลับมานี่ก็คือวัตถุประสงค์ของการจัดประกวดในครั้งนี้นะครับเรามีกติกานะครับสำหรับการประกวดข้อที่หนึ่ง สิ่งที่เราเขียนลงไปนะครับเรียงความนี้ความยาวต้องไม่น้อยกว่าสองหน้ากระดาษ เอ สี่ หน้ากระดาษ เอ สี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ความยาวไม่น้อยกว่าสองหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ และ ไม่เกินสี่หน้ากระดาษบางคนประทับใจมากนะเขียนไปเรื่อยๆสิบหน้าผ่านไปยังประทับใจอยู่นะครับ ก็จะยาวจนเกินไปเอาให้พอดีนะครับไม่เกินสี่ และ สองนะครับและใช้ มือตัวบรรจง ลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะครับหรือว่าถ้าท่านใด ไม่ถนัดเขียน นะครับอาจใช้พิมพ์ก็ได้นะครับถ้าพิมพ์นะครับก็ใช้ฟอนต์สิบแปดนะครับตัวอักษรเป็นคอเดียนะครับ และผู้ส่งเรียงความเข้าประกวด สามารถส่งได้คนละหนึ่งชิ้นนะครับหมายความว่าเราประทับใจข้อไหนในห้าข้อนี้ที่กล่าวไปแล้วส่งมาหนึ่งหัวข้อที่เราประทับใจที่สุดนะครับ และต้องเขียนณศูนย์อบรมของท่านเอง อย่างเช่นถ้าอยู่ในศูนย์อบรมวัดพระธรรมกาย ก็ต้องเขียนที่นี่นะครับอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลก็เขียนในศูนย์ที่ท่านสังกัดอยู่ นะครับเขียนในระหว่างที่เราอบรมอยู่นี้นะครับ และจะต้องมีการคัดเลือกภายในศูนย์อบรมนะครับสมมุติว่าเขียนมาแล้วเราจะมีการรวบรวมและมาคัดเลือกนะครับให้อุบาสิกาแก้วทุกท่านในศูนย์อบรมมีโอกาสเขียนเรียงความทุกท่านอยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านได้เขียนเรียงความทุกท่านบางคนบอกว่าเขียนไม่เป็นสำนวนไม่ดีขัดเกลาไม่ดีนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเขียนความประทับใจจากใจของพวกเราเองนะครับ และส่งก่อนวันสิ้นสุดโครงการคือวันที่ยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีเวลาอีกสองวันนะครับ เมื่อเขียนเรียงความเสร็จแล้วนะครับหัวหน้าศูนย์และคณะพี่เลี้ยงจะคัดเลือกเรียงความดีเด่นสามฉบับ พร้อมส่งเข้ารอบชิงชนะเลิศ ระดับศูนย์นะครับเราจะมี คัดเลือกมาสามฉบับแต่ละศูนย์อบรมและส่งเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับเรียงความที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ ก็ให้แต่ละศูนย์ส่งมานะครับส่งมาใส่ซองสีน้ำตาลนะครับโดยจ่าหน้าซองดังนี้ครับ จ่าหน้าซองว่าสุขใจที่ได้มาบวชอุบาสิกาแก้ว โดย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนใจงามรัตนภูมิอายุห้าสิบหกปีจากศูนย์อบรมอย่างเช่นถ้าจากศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีที่อยู่นะครับ ยี่สิบสามทับสองหมู่เจ็ดตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีชื่อฉายาหัวหน้าศูนย์เบอร์โทรศัพท์ใส่ไปให้ครบนะครับ กำหนดการส่งนะครับให้ส่งเรียงความที่หัวหน้าศูนย์อบรมภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ หรือแล้วแต่หัวหน้าศูนย์นะครับ เรียงความที่ได้รับการคัดเลือกนะครับก็จะเข้าส่งรอบชิงชนะเลิศภายในวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับ รางวัลนะครับเรามาดูในเรื่องของรางวัลกันบ้าง รางวัลก็จะมีรางวัลชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองและจะมีรางวัลชมเชยอีกสิบรางวัลนะครับ สำหรับบทความนะครับเรียงความที่ ได้รับรางวัลก็จะได้รับการ ส่งอ่านในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะครับและตีพิมพ์ในหนังสืออยู่ในบุญตีพิมพ์ในหนังสือธรรมะของวัดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง สอง แปด สอง เจ็ด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด สอง สอง แปด สอง เจ็ด นะครับนี่ก็คือโครงการดีๆที่นำมาฝากอุบาสิกาแก้วผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกนะครับสำหรับ ตัวเนื้อหานะครับและแบบฟอร์มการเขียนเรียงความได้ส่งไปแล้วที่ทุกศูนย์อบรมนะครับ สามารถดูตัวอย่างได้จากที่หัวหน้าศูนย์นะครับอันนี้จะมีอยู่ทุกศูนย์อบรมอยู่แล้วสามารถไปดูตัวอย่างได้นะครับเมื่อทุกท่าน ส่งแล้วให้แต่ละศูนย์คัดเลือกนะครับแต่ละศูนย์มาศูนย์ละสามฉบับนะครับเอาตัวอย่างที่ดีที่สุดที่แต่ละศูนย์คัดเลือกมาอันนี้เป็นโครงการที่นำมาฝากทุกท่านนะครับเรียงความเรื่องความประทับใจจากการบวชอุบาสิกาแก้วหนึ่งล้านคน ก็ขอเชิญชวนนะครับทั้งอุบาสิกาแก้วจากศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายและศูนย์อบรมทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับได้ร่วมส่งเรียงความความประทับใจที่เกิดขึ้นในการมาอบรมครั้งนี้เพื่อเราจะได้เผยแพร่สิ่งดีๆไปให้บุคคล ทั่วโลกได้รับรู้รับทราบในโครงการดีๆครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอุบาสิกาแก้วผู้มีบุญทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายหรือว่าอยู่ที่ศูนย์อบรมทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันต่อไปเพราะว่ายังมีเวลาอีกสองวันที่เราจะได้ ฝึกตัวอย่างเข้มข้นได้รับการอบรมนะครับโดยคณะพระอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงที่คอยให้การสนับสนุนเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าถึงความสุขภายในและเข้าถึงพระธรรมกายนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ
เราจะรวมพลังสตรีสร้างชาติไทย